เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองเยรีโคและกำลังเสด็จผ่านไปตามทาง มีชายคนหนึ่งชื่อซักเคียสอยู่ที่นั่น เขาเป็นนายด่านภาษีและเป็นคนมั่งมี เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร แต่คนมากจึงมองไม่เห็นเพราะเขาเป็นคนเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้า ปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้มองเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังจะเสด็จผ่านทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์แหงนพระพักตร์ดูซักเคียส และตรัสกับเขาว่า ซักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน แล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่า ท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป ส่วนซักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมา ก็ยอมคืนให้เขา4 เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด ขณะที่ประชาชนกำลังฟังสิ่งเหล่านี้ พระองค์ก็ตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังต่อไปอีก เพราะพระองค์กำลังเสด็จมาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม และเพราะเหตุที่พวกเขาคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้ากำลังจะปรากฏในไม่ช้านี้ พระองค์ตรัสว่ามีเจ้านายองค์หนึ่งกำลังจะเดินทางไปเมืองไกลเพื่อรับอำนาจมาครองแผ่นดินแล้วจะกลับมาอีก ท่านจึงเรียกทาสของท่าน10 คนมามอบเงินไว้กับพวกเขา10 มินาแล้วสั่งว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมา แต่ชาวเมืองเกลียดชังท่านผู้นั้น จึงส่งทูตตามหลังไปเพื่อทูลว่า เราไม่ต้องการให้ท่านผู้นี้มาปกครอง เมื่อท่านได้รับอำนาจครองแผ่นดินกลับมาแล้ว ท่านจึงเรียกพวกทาสที่ท่านให้เงินไว้นั้นมา เพื่อจะดูว่าพวกเขาค้าขายได้กำไรเท่าไหร่ คนแรกมาบอกว่าท่านเจ้าข้าเงิน1 มินาของท่านได้กำไรมาอีก10 มินา ท่านจึงพูดกับเขาว่าดีมาก เจ้าเป็นทาสที่ดี เพราะเจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เจ้าจงมีอำนาจครอบครอง10 เมืองเถิด คนที่สองมาบอกว่า ท่านเจ้าข้าเงิน1 มินาของท่านได้กำไรมาอีก5 มินา ท่านจึงพูดกับเขาเหมือนกันว่า เจ้าจงครอบครอง5 เมืองเถิด อีกคนหนึ่งมาบอกว่า ท่านเจ้าข้านี่เงิน1 มินาของท่าน ข้าพเจ้าเอามันห่อผ้าเก็บไว้ เพราะข้าพเจ้ากลัวท่าน เนื่องจากท่านเป็นคนเข้มงวด ท่านเก็บผลที่ท่านไม่ได้ลงแรง และเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้หว่าน ท่านจึงตอบเขาว่า ไอ้ขี้ข้าชั่วช้าเราจะพิพากษาเจ้าด้วยคำพูดของเจ้าเอง เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเป็นคนเข้มงวดเก็บผลที่เราไม่ได้ลงแรงและเกี่ยวสิ่งที่เราไม่ได้หว่าน และทำไมเจ้าถึงไม่ฝากเงินของเราไว้ในธนาคารเมื่อเรามาจะได้รับเงินของเราพร้อมกับดอกเบี้ยด้วย แล้วท่านสั่งคนที่ยืนอยู่ที่นั่นว่าจงเอาเงิน1 มินาจากเขาไปให้กับคนที่มี10 มินา และพวกเขาพูดว่าท่านเจ้าข้าเขามี10 มินาแล้ว เราบอกพวกเจ้าว่า ทุกคนที่มีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มอีก แต่คนที่ไม่มี แม้แต่สิ่งที่เขามีอยู่นั้นก็จะต้องเอาไปจากเขา ส่วนพวกศัตรูของเราที่ไม่ต้องการให้เราปกครองพวกเขานั้น จงพาเขามาที่นี่แล้วฆ่าเสียต่อหน้าเรา เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นแล้วพระองค์ก็ทรงล่วงหน้าไปก่อนเพื่อจะขึ้นไปที่กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้หมู่บ้านเบตฟายีและหมู่บ้านเบธานีมาถึงภูเขาที่เรียกว่ามะกอกเทศพระองค์ทรงใช้สาวก2 คนสั่งว่าจงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าเมื่อเข้าไปแล้วจะพบลูกลาตัวหนึ่งที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลยผูกไว้ จงแก้มันจูงมาเถิด ถ้ามีใครถามว่า ท่านแก้มันทำไมจงบอกเขาว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องพระประสงค์จะใช้มัน สาวก2 คนนั้น ก็พบเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสกับเขา ขณะที่เขากำลังแก้ลูกลาอยู่นั้นพวกเจ้าของก็ถามเขาว่าท่านแก้ลูกลาทำไม เขาตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องพระประสงค์จะใช้มัน แล้วเขาก็จูงลูกลามาหาพระเยซูเอาเสื้อของตนปูบนหลังลาแล้วเชิญพระเยซูขึ้นทรงลานั้นขณะที่พระองค์เสด็จไปประชาชนเอาเสื้อผ้าของตนปูตามหนทางเมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ทางที่จะลงไปภูเขามะกอกเทศแล้วพวกสาวกทุกคนก็มีความชื่นชมยินดีเพราะมหกิจทั้งหลายที่พวกเขาเห็นนั้นจึงเริ่มสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังว่า ขอให้พระมหากษัตริย์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญขอให้มีสันติในสวรรค์และพระเกียรติในที่สูงสุด แต่ฟาริสีบางคนในฝูงชนทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์จงห้ามพวกสาวกของท่าน พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า เราบอกพวกท่านว่าแม้คนพวกนี้จะนิ่งเงียบแต่ศิลาทั้งหลายก็ยังจะส่งเสียงร้อง เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้และทอดพระเนตรเห็นกรุงแล้วก็ทรงกรรแสงสงสารกรุงนั้นตรัสว่าโอ้ เราอยากให้ตัวเจ้ารู้ในเวลานี้ว่าสิ่งใดสร้างสันติ แต่เดี๋ยวนี้สิ่งนั้นถูกซ่อนไว้จากตาของเจ้าแล้ว เพราะว่าเวลานั้นจะมาถึงเจ้าเมื่อพวกศัตรูของเจ้าจะก่อเชิงเทินต่อสู้เจ้าและล้อมขังเจ้าไว้ทุกด้าน และจะเหวี่ยงเจ้าลงให้ราบบนพื้นดินทั้งตัวเจ้าและลูกๆที่อยู่ข้างในเจ้าและพวกเขาจะไม่ปล่อยให้มีศิลาซ้อนทับกันไว้ข้างในเจ้าเพราะเจ้าไม่รับรู้วันเวลาที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยมเจ้า